ต่อกันที่บรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าสวทั่วประเทศเป็นไปอย่างเงียบเหงานะคะ ประชาชนมาใช้สิทธิ์ค่อนข้างบางตาค่ะ ขณะที่ประธานกกต.ก็มั่นใจว่าการเลือกตั้งสวล่วงหน้าวันนี้จะผ่านไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีการขัดขวางใดๆค่ะ นายสุภชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะ ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อย และให้กำลังใจคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภาล่วงหน้าทั้ง เก้าสิบเจ็ด หน่วยภายในหน่วยเลือกตั้งกลางจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าค่อนข้างบางตาค่ะ โดยประธานกกต.ระบุถึงภาพรวมการเลือกตั้งในวันนี้ว่ายังไม่ได้รับรายงานมีการขัดขวางการเลือกตั้งแต่อย่างใด และเชื่อว่าสถานการณ์การเลือกตั้งในวันนี้จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คาดว่าจะเป็นไปตามเป้าหมาย เพราะเชื่อว่าประชาชนรู้หน้าที่ของตัวเองพร้อมทั้งได้เชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด นายสุวัชชัยยังกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ชี้มูลความผิด นายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการประกาศรายชื่อสมาชิกวุฒิสภา เนื่องจากมีรองประธานวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่แทนอยู่แล้วและหากไม่มีการร้องเรียนใดๆ ก็จะสามารถประกาศรายชื่อสวได้ภายใน เจ็ด วัน ขณะที่การเลือกตั้งล่วงหน้าสวในต่างจังหวัดนะคะ บรรยากาศก็มีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์ค่อนข้างบางตาเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะที่จังหวัดอุดรธานีมีถึง สาม อำเภอนะคะ ที่ไม่มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตจังหวัด ทำให้ไม่ต้องมีการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าก็คืออำเภอพิบูลรักษ์ อำเภอกู่แก้ว แล้วก็นายูงค่ะเช่นเดียวกับจังหวัดพิจิตรที่อำเภอวังไซพูนก็ไม่มีผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแม้แต่รายเดียว ส่วนที่จังหวัดหนองบัวลำพูแม้จะมีการจัดเลือกตั้งล่วงหน้าในทุกอำเภอ แต่ว่าบรรยากาศนั้นก็เป็นไปอย่างเงียบเหงาค่ะ